คุณจะทำยังไงถ้าหมาที่บ้านเห่าใส่เปลลูกน้อยตอนตี 3 ทุกคืน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เรื่องหลอนนี้เกิดขึ้นกับเจ้าโอเลี้ยง หมาดำที่จู่ๆก็ลุกขึ้นมาเห่ากรรโชกใส่เปลน้องภู ลูกชายวัยเดือนเศษ เหมือนมันเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น พ่อแม่กลัวจนขนหัวลุก คิดว่าบ้านมีอาถรรพ์หรือโอเลี้ยงเห็นวิญญาณร้าย จนเกือบตัดสินใจเอาโอเลี้ยงไปปล่อย เพราะกลัวลูกนอนไม่ได้ แต่เพื่อความแน่ใจ พ่อจึงติดกล้องอินฟราเรดเพื่อจับภาพให้ชัดๆ และสิ่งที่เห็นในคืนนั้นทำเอาน้ำตาไหลพราก เมื่อนาฬิกาบอกเวลาตี 3 ในความมืดสลัว น้องภูนอนแน่นนิ่งผิดปกติ ลูกกำลังสำลักเงียบๆ และหยุดหายใจเฉียบพลัน ภาพในกล้องเผยความจริงสุดช็อก โอเลี้ยงไม่ได้เห่าไล่ผี แต่มันกำลังตะเกียกตะกายเอาขาเขย่าเปล และใช้จมูกดันตัวเด็กอย่างบ้าคลั่งเพื่อปลุกให้น้องตื่น พร้อมเห่าเรียกพ่อแม่สุดเสียง วินาทีที่น้องภูสำลักลมหายใจเฮือกใหญ่กลับมาได้ พ่อกับแม่ถึงกับเข่าทรุด รีบวิ่งเข้าไปในห้อง กอดทั้งลูกและหมาคู่ใจด้วยความรู้สึกผิด โอเลี้ยงไม่ใช่หมาเห็นผี แต่มันคือฮีโร่ผู้พิทักษ์ที่ช่วย